สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube รักเธอโตโยต้านะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้ามาชมการ จัดทรงของเจ้าตัว Hilux แชมป์ตัวใหม่นะคะ เป็นกระบะช่วงยาวราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้ต่อแบบตู้แบบตะแกรงเหล็กนะคะ พร้อมถอดหลังคาได้นะคะ สูงเมตรเจ็ดสิบนะคะ มีผ้าใบด้านข้างนะคะ ด้านล่างนะคะ เสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่านะคะ พร้อมบรรทุกสามตันนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request แค่น้ำหนักสามตันนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคอกแบบตะแกรงเหล็กคันนี้ตกแต่งออกมาแล้วใช้งานได้อย่าง แน่นอนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้ต่อแบบคอกตะแกรงเหล็กนะคะ สูงเมตรเจ็ดสิบพร้อมผ้าใบนะคะ พร้อมผ้าใบอ่าแบบ ไว้ปิดเวลาฝนตกนะคะ หรือเวลาต้องการกันความร้อนนะคะ สามารถ
ได้เลยนะคะ ตัวนี้คอกด้านบนนะคะ ตู้ด้านบนสามารถถอดหลังคาออกได้นะคะ คันนี้สามารถถอดหลังคาออกได้เลยใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วก็มองรถ Hilux แชมป์ราคาแบบถูกและราคาจับต้องได้ง่ายนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ซื้อแบบไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะสำหรับลูกค้าเก่า ทุกค่ายเลยนะคะ คันนี้สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆกับทางหน่อยได้เลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันเนาะช่วงล่างคันนี้บรรทุกเสริมแหนบนะคะ เสริมแหนบเปลี่ยนโช้คพร้อมบรรทุกนะคะล้อกระทะขอบ สิบสี่ นะคะคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่ ดูรถอยู่นะคะ สามารถโทรสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษกับทางช่อง YouTube ของหน่อยได้เลยนะคะโดยฝากเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้แต่งแบบเบาๆนะคะ ไม่หนัก ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัว Hilux แชมป์สามารถโทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆกับทางหน่อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ